ตัวนี้เสียงใหญ่ครับตัวนี้นกป่าตัวนี้ ผมรอละเป็นชั่วโมงแล้ว ปึ๊บ โอ้ยลูก โอ้ยลงข้างล่างครับ หัวปักธรณีครับ ปั๊บโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว เสียงใหญ่ครับ คอยได้เถอะ เรียบร้อยเสียงใหญ่ครับปิดเกม โอ้โห6 โมงพอดีครับ เรียบร้อยดีครับผมเสียงใหญ่ครับผม ปุกโพ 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 จอมขมังเวทจัดไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ปุกโป ปุกโป ดูลีลาครับดูลีลาครับ ตัวนี้เก็บครับผมเสียงใหญ่ครับ เรียบร้อยดีครับเสียงใหญ่ครับตัวนี้ เรียบร้อยครับผมอีกหนึ่งแต้ม